สวัสดีค่ะ ช่อง เจ เค Scotland ไทยนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ ข้อมูล ดีๆนะคะว่าการที่อาศัยอยู่แต่ละฝั่งคือฝั่งสกอตแลนด์กับอังกฤษเนี่ยนะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะ คือมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะคะ หมายถึงว่าเราอยู่ทั้งสองฝั่งนะคะ ช่วงนี้อยู่ฝั่งอังกฤษ ว่ามีอะไรบ้าง แตกต่างจากฝั่งสกอตแลนด์นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงที่เราอาศัยอยู่มานะ ตอนนี้อยู่ฝั่งอังกฤษอยู่นะคะ ได้เข้าปีที่สองปีนี้นะคะ ก็อยู่สกอตแลนด์มา ที่เรามาอาศัยอยู่ที่นี่ก็ปีที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ได้สิบเอ็ดปีแล้ว แต่ส่วนมากอยู่ฝั่งสกอตแลนด์เพราะบ้านอยู่ฝั่งนู้น แต่ช่วงนี้มาทำงานอยู่ฝั่งนี้นะคะ ส่วนที่แตกต่างนะคะหนึ่งข้อแรกนะคะ อุปโภคบริโภคก่อนนะคะ ค่าน้ำ ค่าน้ำเนี่ยฝั่งอังกฤษเนี่ยเราต้องเสียค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊สนะคะ ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊ส แต่ฝั่งสกอตแลนด์ ค่าไฟไฟค่าแก๊สเราก็เสียปกติ แต่ค่าน้ำไม่เสียนะคะ ค่าน้ำไม่เสียค่าน้ำไม่มีมิเตอร์น้ำ เราก็ใช้น้ำได้ ปกตินะคะ ก็เปิดไม่มีมิเตอร์ เสียแต่ค่าไฟ กับค่าแก๊สนะคะ แล้วแต่ใครจะใช้แก๊สหรือน้ำมันหรืออะไรในการทำความร้อนนะคะ ฝั่งสกอตแลนด์ อันนี้คือที่ไม่เหมือนกันในข้อแรกนะคะ ในส่วนของที่อาศัยอยู่ทั้งสองฝั่งนะคะ คือในสกอตแลนด์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นประเทศที่แยกออกไปนะคะ ไม่ใช่ก็ขึ้นอยู่กับใน United Kingdom ในอังกฤษเหมือนกัน แต่แยก ในบางอย่างที่เขาแยกแยกการบริการ ที่ไม่เหมือนกันสกอตแลนด์เนี่ยเขาก็จะแยกออกไปว่าในส่วนของเขาเนี่ยการบริหารจัดการอาจจะแตกต่างกันจากฝั่งอังกฤษนะคะ ก็มีส่วนเรื่องน้ำและเนาะข้อแรกที่ที่ฝั่งสกอตแลนด์เราเนี่ยไม่ต้องเสียค่าน้ำนะคะ ในข้อดีในข้อแรกแล้วนะคะ ข้อที่สองฝั่งสกอตแลนด์เนี่ยในเรื่องบิล บิลค่ายาบิลที่เราไปรักษาพยาบาลนะคะบิลค่ายา ค่ายาที่เราจะจะ รับยาจากที่เราไปสมมติว่าเราไปหาหมอ หมอได้จ่ายยาเราหนึ่งตัว ไปหาหมออย่างเงี้ยเขาก็จะมีบิลใช่ไหมคะ ที่จะให้ไปรับยาที่ pharmacy ที่ว่าหมอก็จะแจ้งว่าเออเธอรับยาในจุดไหนจุดไหน ก่อนที่จะรับยาบิลตัวนั้นฝั่งอังกฤษต้องเสียเงินนะคะ ฝั่งอังกฤษต้องเสียเงิน แต่ฝั่งสกอตแลนด์ไม่เสียนะคะตัวนี้ยาที่เราไปรับอยู่ที่ หมอสั่งยาเรามาฝั่งสกอตแลนด์จะบิลยาสักกี่ตัว ก็ไม่เสียนะคะไม่เสียในฝั่งสกอตแลนด์นะคะ ในข้อสองแล้วนะคะในข้อข้อที่สามนะคะข้อที่สามข้อดีนะคะข้อดีของฝั่งสกอตแลนด์ก็คือ เด็กนะคะเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนจะไม่ได้เสียค่าเทอมนะคะเด็กนักเรียนตั้งแต่ประถมที่ลูกเราเรียนมาเราย้ายมานี่ตอนป หนึ่ง นะคะ ลูกมาเข้าก็จะประมาณ year two ประมาณนี้ค่ะย้ายมาตอนลูกอยู่ป หนึ่ง ที่เมืองไทยลูกก็ไม่ได้เลื่อนชั้นไม่ได้อะไรนะคะก็ย้ายมาเลยนะคะไม่ต้องถ้าเอาเด็กมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดใน อี พี ต่อไปนะคะว่าช่วงไหนที่เป็นที่ที่ดีสำหรับย้ายลูกมาเรียนที่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยให้ฟัง แล้วอันนี้คือค่าเทอมตั้งแต่ลูกเราเรียนมาตั้งแต่ประถมหกปี high school อีกหกปี แล้วก็ตอนนี้อยู่มหาลัยแล้วก็คือไม่ได้เสียนะคะไม่ได้เสียค่าเทอมนักเรียนเด็กนักเรียนเนี่ยนะคะ ก็คือโรงเรียนของ รัฐบาลทั่วไปเนี่ยแหละค่ะฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยมีเอกชนหรอกนะคะก็ ของเราเราก็เรียนปกติไม่ได้เสียค่าเทอมนะคะ แล้วก็ มหาลัย มหาลัยก็คือเราไม่ได้มีบ้านอยู่ใกล้มหาลัย ต้องเช่าเองนะคะอันนั้นก็คือเสียค่าอพาร์ตเมนต์แต่ในระบบในมหาลัยเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียค่าเทอมนะคะฝั่งอังกฤษเสียนะคะถ้าลูกเราอยู่สกอตแลนด์เรามีบ้านอยู่สกอตแลนด์ จะให้ลูกมาเรียนมหาลัยอย่างมาเรียน ฝั่งเนี้ยมหาลัยเมืองเนี้ยที่เรามาทำงานเนี่ย ลูกจะต้องเสียค่าเทอมเหมือนเด็กต่างชาตินะคะที่มาเรียนที่นี่นะคะต้องเสียค่าเทอม แต่ถ้าเราเรียนอยู่ฝั่งสกอตแลนด์เราจะก็จะมีสวัสดิการของเด็กที่นั่นนะคะได้สิทธิ์ของเพราะว่าเรามีถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ที่นั่นนะคะเราก็อยู่มาปีนี้ปีที่สิบเอ็ดแล้วเนาะ เราไม่เสียเด็กไม่เสียค่าเทอมนะคะมีสามข้อแล้วเนาะวันนี้ฝากไว้สามข้อก่อน แต่มีอีกไหมมีเยอะนะคะที่ ลูกเรียนมหาลัย เด็กก็จะได้บัตรบัตร เด็กอ่ะเด็กนักเรียนนะคะถ้ายังอยู่สกอตแลนด์ถ้าใครยังไม่ทราบถ้าลูกยังลูกอยู่มหาลัยไปทำบัตรได้นะคะลูกได้บัตรฟรีนะคะขึ้นรถบัสฟรีขึ้นรถเมล์ค่ะรถเมล์ทั่วสกอตแลนด์เลยนะคะ รถเมล์อ่าเขาเรียก Scots Card หรืออะไรสักอย่างนี่แหละของลูกสาวนะคะคือลูกจะขึ้นรถเมล์ไปเรียนมหาลัยขึ้นรถเมล์ขึ้นรถบัสอะถ้าจะขึ้นจากอาเบอร์ดีนกลับบ้านที่วิกกลับบ้านขึ้นมากลาสโกขึ้นมาเอดินบะระพวกเนี้ยฟรีหมดนะคะ ฟรีหมดในเคสรถบัสนะคะรถบัสเขาก็จะมีบัตรให้สำหรับ student สำหรับนักเรียน อย่างไปแพงนะคะค่ารถบัสเนี่ยถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีบัตรตัวนี้เด็กสำหรับบางทีก็สามปอนด์สี่ปอนด์เลยนะคะค่ารถแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่เวลาเรานั่งรถบัสลูกจะนั่งจากหอพักไปมหาลัยอย่างเงี้ยก็ฟรีนั่งไปสนามบินนั่งกลับนั่งอะไร เขาให้มาจนถึงลูกเรียนจบมหาลัยเลยนะคะบัตรตัวนี้ ก็อันนี้ก็คือเป็นข้อที่สี่ในข้อดี นะคะ ที่เราอันนี้ก็สรุปให้นะคะที่เราพูดมาทั้งหมดว่าฝั่งสกอตมีฝั่งสกอตแลนด์มีอะไรบ้างนะคะก็คือ มีค่าน้ำ มีค่ายา receipt ที่ไปรับยาค่าน้ำค่ายาค่าเทอมเด็กมหาลัยตั้งแต่ประถมถึงมหาลัยแล้วก็มีบัตรขึ้นรถบัสฟรี ไม่เกี่ยวกันกับคนสูงอายุนะคะหกสิบปีขึ้นไปเขาฟรีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ของ student ของเด็กมหาลัยของเด็กนักเรียนนะก็มีบัตรนะคะมีบัตรตัวนี้เอาไปไปทำได้นะคะบัตร มหาลัยนะคะของเด็กที่เรียนเนี่ยก็ใช้บัตรบัตรฟรีนะคะขึ้นรถบัสทั่วสกอตแลนด์นะคะ สำหรับวิดีโอนี้เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ